ใช่มึงจะเลือกตัวอะไรก็ได้ตัวที่มึงอยากจะเล่นที่สุด
อ่ะ
อย่าอ่าอ่าตัวอ่าไอสัตว์เล่นเศษด้วยอ่าเล่นตัวอะไรก็ได้ที่สุด
มันตัวนี้แล้วกันตัวนี้แล้วกัน
อ่ะกดยืนยันเลย
อ่ะ
มึง อ่ามึงเคยเล่นเพราะมึงพอเขาสอนมึงแล้วใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
โกโกโกอะไรเฮียอะไร โกโกวาเหรอ
ก็ก็ ก็
โกชีเฟียเซบิดา
ไม่ได้
โอเคนั่นคือ skill อ่ะอันนี้คือวอล
อ๋อ โอเค อีดอกนี่ใครอ่ะไอเอิร์ธเหรอ
กูเอง
อ๋อ
ไอเอิร์ธที่บินบินอยู่ไอเอิร์ธคือตัวเลส
โอ้ยอะไร
ทำลงไปก่อนอ่ะ อันนี้คือ wall skill C คือ wall ตัวนี้กูถนัดนะ
มันเหมือนกันหมดเลยเหรอ
ไม่เหมือนทุกตัวก็ skill C ของแต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกันเว้ย
อ๋อกูเป็นเอลซ่าปะเนี่ย
อืมใช่เป็นเอลซ่า
ใช่มึงเป็นเอลซ่า
ใช่ตอนนี้มึงคือเอลซ่าอยู่ skill ของแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเว้ยตัวเนี้ยกูถนัดตัวที่มึงเล่นอยู่อ่ะกูเล่น
ส่วน ส่วน ulti ของมึงเนี่ยโอ้ยเชี่ยลืมไอ้สัสส่วน ulti ของมึงเนี่ยคือการที่ถ้าสมมุติ
Last player standing.
อ่ะ กดกด skill อ่ะ
เฮ้ย
อ่าอ่าเดี๋ยวกูอ่ะยิงยิงยิงกูตาย
อีดอก
อ่า
ยิงกู ตาย
Last player standing.
เออ
นี่นี่กดกด X กด X กด X อ่ะแล้วแล้วคลิกมาที่เนี่ยที่ศพเนี่ย
อ๋อเป็นการชุบเหรอ
ใช่
เฮ้ยเลิศ เลิศ
โอ้ยไอ้ที่จะซุปสอง
เอาชิบหายแล้ว
ซุปสองตัวทำเพี้ยอะไรเนี่ยเออ
อ๋อมันเป็นร่างแยกเหรอ
เอ้าตายเลย skill Q skill Q ของมึงคือการ slow เว้ยมึงลองปาลงพื้น ปาลงพื้นปาลงพื้น
อ่า
กดปา
โอ้ยแล้วเขายิงกู
อ่ะอันนี้ก็คือการ slow เว้ยสมมติเนี่ย
ฮัลโหล
อ๋อโอเคลดความเร็วอ่าเลิศ
มัน slow ทั้งศัตรูทั้งเรามันจะ slow หมดเลยเว้ย skill E ของมึงเมื่อกี้มึงก็เพิ่งกดใช้ไปก็คือ heal
อ่า
จะ heal ให้กูจะ
ไหน
heal ให้กูก็ได้หรือว่าจะ heal ให้มึงก็ได้ heal ให้กูกดคลิกซ้าย
อ๋อ
อ่ะ heal ตัวเองกดคลิกขวาอ่ะแล้ว skill wall มึงกด skill wall ใหม่ก่อน skill wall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  มึงกด ตัว C อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะทำให้มึงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
จะทำให้มึงอ่ะเปลี่ยนด้านเว้ยเปลี่ยนด้านในการ wall ได้แล้วมันเล่นได้หลายแบบมาก
อ๋อโอเค
ลอง wall
อ่า
ลอง wall ลอง wall
อ๋อมันยกตัวเองขึ้นด้วยเฮ้ยเลิศอ่ะกูชอบตัวนี้อ่ะกูใฝ่ฝันอยากเป็นเอลซ่ามานานแล้ว
โอเค นี่คือ wall แต่
อ่า
wall ด้านไหนก็ได้แล้วแต่มึงมันมีอย่าชิด
Hello everyone.
เฮ้ย
อ่าสวัสดีจ้า
I see the girls
Hi girls
wanna be hi there
Hi girls
Hi.
<laughs> อีดอก
เออเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อีดอก
เหมือนกระเทยมากเมื่อกี้
Hi girls
สวีท Korea
ที่สอง ทำเหี้ยอะไรกัน
อ่า Let it go Let it go
ถ้าดูมีความสุขเนาะ
The perfect girl is gone Here I stay
What the fuck งง มากเป็นไรอ่ะ เออ พ่อมึง
อ่ะแล้วที่สอง
<laughs> อีดอก
ไม่พูดเหี้ยอะไรสักคำเลย
อยู่นี่อยู่เอ
Is and my ultimate is not ready.
โซเทรด
ไม
ไปตายไป
่ ไม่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 อย่ายิง
ไม่ไม่
อย่ายิงอย่างนั้นหันหลังไปหันหลังไปยิงมัน
ไม่ไม่ไม่
reload reload กด R reload
ไอ้เหี้ย มันจะชุบเพื่อน
One enemy remaining.
reload reload
Spike down A.
มันต้องค่อยเล่นขนาดนี้ รีบร้อนอะไรมาก
You will not kill my ally.
ไม่มาใครที่อะไรนะ
ทำไม
จอจอจอเอาไม่ต้องจอจอ
ทำไม skill กูไม่ไม่ไม่เห็นมีขึ้นเลยอ่ะ
มันใช้ไปหมดแล้วอ๋อไม่ได้มันไม่ได้ซื้อ
อ๋อเหรอ
ว่า
เราซื้อ skill ด้วยเราซื้อ skill ด้วย
อ๋อเหรอ
ว่าอยู่ทำไมตังค์เยอะจัง
เออนั่นน่ะสิ
น่าจะมันมาเออีกแล้ว เออีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย bro มันมาเออีกแล้
You are divided!
ว มันเปิด ulti
เหี้ย
เออ
อีกแล้ว
พี่ ulti มันมาบ่อยจังวะสามรอบเลยนะเว้ย
มันเอาอีกแล้ว
ตายหนึ่ง
มันตายแน่เลย
เฮ้ย อะไรเนี่ยยังไม่ได้ยิงเลย
เข้า
Remaining.
หลังเข้า หลังเข้า
Spike down A.
มันจะทางมิดมันจะทางมิด มันจะขึ้นบน
ยิงยังไงให้มันโดนคนอ่ะ
ก็ต้องกดยิงให้เป้าโดนนะ
ไม่โดน เอ้ย
ล็อกเป้าเหรอ
Player standing.
ต้องให้เป้ามึงโดนตัวคนเว้ยให้เป้ามันอยู่ตรงแบบกลางตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยข้างไหนมันข้ามหนึ่งตัวเหรอเยสโด
เย็ดโดเย็ดเข้
หนึ่งตัวแค่หนึ่งตัว
เอ้าแต่มันถือว่าดีนะไอ้ที่มึงมาเล่นกับพวกกูได้
คือบางคนเล่นไม่ได้นะบางคนฆ่าไม่ได้เลยนะ
เหรอ
ไอ้เหี้ยกูก็ต้องแปดสิบไอ้เหี้ยเอ๋ยก็ต้องร้อยไอ้เอ๋ยก็ต้องร้อยหนึ่ง
เออ เอาแม่ง เออ เฮ้ยเออีกแล้วเออีกแล้วไอ้เหี้ย
มาดูยังไงว่า
ไม่ไหนเอวะ
A B
เอ้ยเอ้ย
มันจะมีขึ้นใน
ฟังเสียงฟังเสียงเอา เดินมากันเต็มเลยเดินมาทำไม
เฮ้ย
เดินมากันทำไม
เออกูช่วยมึงไม่ได้เออ เออกูช่วยมึงไม่ได้กูอยู่ข้างหลังกูช่วยมึงไม่ได้
ไอ้เหี้ยเราขึ้นเราต้องขึ้นข้างบน
เออ
กว่าจะวอได้
เฮ้ยมึงทำไมมันกูเพิ่งโผล่ไปนิดเดียวทำไมมันยิงกูโดนเลยอ่ะ
ต้องรีบโอ้ยมันต้องรีบวอ หน่อย
Spike down A.
เพราะมันเก่ง
ไม่ไม่มันมันโผล่นิดเดียวแค่เซนเดียวมันก็ตายแล้วเว้ยถ้ามันเห็นนะ
เสร็จเดียวเลยเหรอ
ใช่
เออ
มันนิดเดียว
พวกตาดีอ่ะ
Last player standing.
โอ้ยไอ้ลุยไอ้ริว
ไม่กูกูโผล่ปุ๊บมันยิงกูปั๊บเลยอ่ะงง
Spike planted.
พวกคอมเฮิร์ตแรงๆไงเฮิร์ตแบบ
ริว
สองร้อยสี่สิบ
อีกคนนึงอีกคนนึง
ไอ้ริวอ่ะเมื่อกี้ริวทำอะไรอ่ะ
อือหือไอ้เหี้ยนี่เหมือนกันทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย
กระสุนไม่ไม่กระสุนแม่งไอ้เหี้ยวงรอบหัวไอ้สัตว์เป็นพระพุทธเจ้ามีลำแสง
พระพุทธเจ้าเลยเหรอ
ไปเรา save กันดีกว่านะเราเนี่ยกูว่า
A หรือ B
กู สี่
D
กูใช้ Head Hunter เลยอ่ะ
ไม่ไม่เราเราต้องฟังเสียงก่อนหน่อย
ใช่ถ้าเป็นสมมติมีเสียงดังตุ๊บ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 มาก็นั่นเออ
ตุบตับตุบตับน่ะ
อืม
อืมนั่นแหละ
เข้าใจบ่
Don't hold back
เอ บี
โอเคบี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 
บีบี
วิ่งวิ่งวิ่ง ไป
I've got your trail.
วิ่งรีบวิ่งไปไป ไปรีบวิ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
วิ่งไม่ไม่ไม่ขนาดอย่าอย่ากดนะ กด
<laughs> อย่า
Spike planted.
อย่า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  แม่งหมากระโดดสวิงกิ้งเข้ามาหากูเลยสัส อยู่ข้างในไหม
โอ้โหเอ้ยฮิวฮิวฮิวกดคลิกกด E E แล้วคลิก กูรอดได้ยังไงไม่ได้เลย
Last player standing.
ว้าวโอ้ยโดนหัวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
อ๋อยากอ่ะ
ตาย ง่ายง่าย
ไม่ยาก
ง่ายเหี้ยอะไรมึงเล่นเป็นอ่ะ
เกิน มึงเล่นให้สนุกดิมึงเล่นให้สนุกดิ
ใช่ใช่มึงต้องคิดว่ามันคือเกมที่มันสนุกมากเพราะกูก็
โอ้สนุกมากเลยโคตรสนุกเลยเย่
เออ ไม่มึงต้องมึงต้องไฮไปกับมันด้วย
ไม่เคยเล่นออฟตกเลยนะครับ
กูลน
โลลิโลลิโลลิ
เอเอ เอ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 
ลอเลลอเลลอเล
ไปวิ่งไปเอ
ลอเลลอเลลอเล
วิ่งไปเอวิ่งไปเอ เจ็บเหรอ
โทษทีครับหลบ ได้
You are divided!
เฮ้ย
ปืนสั้นทำอ่ะ
อัลติเมทของของกูคืออะไรนะ
ถามว่าได้ไหมแต่เขาเขารู้ไงว่ามันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยข้างไหนขอบคุณครับข้างไหนคือกู
ว้าวเอ้า ใครยิงหลังอยู่หลัง
Last player standing.
ว้า
เหลือกูเหรอ
ว
ใช่เดี๋ยวมึง
เออเอาคลิกเลยคลิกเลยที่ไหนคลิกเลยคลิกเลย ไปวิ่งหนีก่อนกลับฐานเปลืองเปลืองปืนเปลืองปืน
มันล้านลาวแล้วเฮียปึงเฮียอะไร
เอาเงินวิ่งวิ่งบวกเลยวิ่งบวกแม่งเลย
ใจเย็นดิ
วิ่งบวกแม่งเลย
เด็ดนิวบี้ไอจริง
เย็บ
I see you look at that my P I C กระเต็งกระเต็งกระเต็ง
ซื้ออะไรมึงซื้ออะไรมาเต็มเลยหมดเลยวะไหน
ดิ้ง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 
นั่นนิ่ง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 อันนี้คือเราเป็นฝ่ายวางระเบิดใช่ไหม
เดี๋ยวละ
คอยเธอลาลาลาไอ้กูเฮีย
มามาดิมามากันให้หมดตาหน้าเข้ามาตาหน้าเข้ามา มา
โอเคฆ่าได้อีกตัวหนึ่งแล้ว
เนี่ย เนี่ยเจ็ดเคโคตรตึงเลยว่ะอ่ะค่ายตัวเฮียอะไรกูเห็นมันค่ายทุกคนเลย
เนี่ยเราหลอนนี่ก็
กดแท็บเนี่ยฆ่าได้สามตัวแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังสองอยู่เลย
ถามอะไรกูอะไรเนี่ยเอ้ยมึงดูของใครอ่ะ
เอาก็ของกูเนี่ยไงอัลติเมทสามทับแปด
หรือว่าเราบักวะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
สอง สอง
นั่นไม่ใช่ไอ้นั่นมันคืออันติของมึงว่ามึงจะเก็บ
อ๋อเหรอ
อันติเมื่อไหร่ไอ้
ขอโทษก็หนูไม่รู้
จะรั่วว่ะ
จะวอปิดอย่างเดียวเลยอะ
นี่กูจะไปยังไงอะ
ก็จะวอปิดอย่างเดียวเรียบร้อยนี่ไงเฮียนติยัดหน้าไป
เฮ้ยวอถูกนะ
เฮ้ยเฮ้ย
วอถูกนะเนี่ย
เฮ้ยวอดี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 จริง
วอดีกว่าฉลามอีก
ที่วอเดียวกูอีกไอ้เฮียกูยังไม่วออย่างงี้ไม่ได้เลยสัส
ใครเหรอกูหรือมึง ชม
มึงอะ
ชมกูเหรอ
มึงวอดี
วอดี
หลังเข้า มือนะ
One enemy remaining.
อันติเลยเอ้ยไม่ต้องตีหรอกตัวเข้าไปแล้ว เข้าแล้วอยู่ขวาขนาดอยู่ขวา อยู่อยู่หน้ามึงอะหน้ามึงนั่นแหละเอาไม่ต้องเออเดี๋ยวมันเดินเข้ามาเดี๋ยวมันจะเดิน
สี่สี่แล้วสี่สี่แล้ว
ศูนย์ศูนย์กูยิงมันไปศูนย์ กูว่าซ้ายหลังมึงเอ้ยหน้ามึงหน้ามึงหน้ามึง
Player standing.
อ่ะ แม่มึงอะ เออ
ซ้ายขวาออกปะ
แยกออกดิ
เออใส่ใส่ถูกข้างปะ
โอ้
เสร็จ you now you you
เออเมื่อกี้มัน มาข้างหลัง <laughs> ทำไมเหมือนทำไมมึงหันไปอีกฝั่งหนึ่งอะ ดูดีใส่ถูกข้างเปล่า
ไฟ
อ้าวไม่ฟังกูเลย ถูกข้างแล้วแหละ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยโคตรบุกอะ เชี่ยแล้วย่าเขายังเอาอะ
คนจริงคนจริง
ย่าเขามีพลังอะ
เออย่าเขามีพลังอ่ะ
เฮ้ยฉลามเฮ้ยเอามาเอามาฉลามเอามา
หาย
<laughs> เยสเยสอย่างเอา
เฮ้ยโอเมน
ย่าเขายังโอ้ยแล้วย่าเขายังเอาอ่ะ
เยสย่าเขามีพลังว่ะ
ย่าเขามีพลังอ่ะเย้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 ถอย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 พี่ฟอง
สวย
โอ้ยร้อนเย้
เก็บไม่หมด
เย้เย้ แล้วย่าเขาอย่างเอาอ่ะเย้เย้
One enemy remaining.
สวย
ได้ของจริง
Last Christmas I gave it my heart
เด้เด้เด้
I say gave it away
เออ
Lazy you save me from the year Samina mina eh eh waka waka eh eh Samina mina zakwela This jumbo Africa
วากาวากา เอเอ ตาตลาด
โง่
เออ ประหยัดหนึ่ง
ไอ้เว้ย
เออซาแบบเสียงภาคภาษาไทยอย่างเงี้ยเออกูว่าเลิศนะ
พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
เอออะไรอย่างเงี้ยเนี้ย
เขา
เฮ้ยเฮ้ยมึง
เออ
มึงมึงเอาระเบิดเอาระเบิดให้มันกดเลขสี่แล้วกดที
พร้อมจะสู้แล้ว หมาใครอ่ะ
อารมณ์มัน
น่า
มา
ร้อน
รักจัง
ฝั่งตรงข้าม น่ารักตรงไหนวะ
ขอไปเลี้ยงบ้านได้ไหม
ลองให้มันกัดดูสิ
ไอ้เหี้ยเปิดตีอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยตา
เยอะมันเยอะขนาดนั้นเหรอวะโอ้ยเหี้ย
เหี้ย โอ้ยลบลบหน่อยลบหน่อยขนาดฮิวได้ไหมอ่ะกด E แล้วกดคลิกซ้ายใส่กู
กด E แล้วกดคลิกซ้ายใส่กูกด
ไหนมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูใส่แว่นกูใส่แว่นกูใส่แว่น
เลยกดเลย กดเลยไม่ไม่ไม่กด
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้หมาไอ้หน้า
โอ้ย
นี่ไงไม่ต้องเอาฮิวไปมึงไอ้สัตว์ตกลงไปซะ
เก็บเลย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 ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจคุมให้อยู่ เย้เอ้ยและและกดตัว
แต่ไม่มี
E ตัว E คลิกซ้ายคลิกซ้ายมามานี่มานี่มานี่ คลิกซ้ายใส่กูคลิกซ้ายใส่กู
ซ้ายแล้ว ขวา
เดี๋ยวกูตาย
ขวาคลิกขวา
โอเค
เฮ้ย
แม่มึงตาย
โอ้โหแล้วกูว้าไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
รอด รอดกลับมา
ขนาดชุบ ขนาดชุบเขาขนาดชุบเพื่อนหน่อยขนาดชุบขนาดชุบ
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังมึงอยู่ข้างหลัง
ไม่เอาไม่เอาชุบกูชุบกูชุบกู
อยากให้ชุบ
ชุบกูขลายเข้าไปชุบกูขลายกด X กด X กด X
แล้วมึงอยู่ไหนอะศพมึงอะ
ไม่ไม่ไม่เข้าไปเดินไปกด X กด X กด X ข้างหน้าน่ะข้างหน้าที่พื้นอ่ะกดกด
กด
ก้มลงข้างล่างก้มลงข้างล่างที่ขวาก้มลงข้างล่างก้มลงข้างล่างเอาเมาส์ก้มลงข้างล่างกดที่ขวาขวาหันขวา หันขวากด
<laughs> อีดอก <laughs> นี่เราต้องสอนกันขนาดนี้เลยเหรอวะ
Last player standing. One enemy remaining.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้กู
thirty seconds left.
หลัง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 อยู่ข้างหลังมึงไม่ต้องมาสนใจมึงเข้าเข้าบ้านมาเลย
I'm gonna be your star I'm gonna be I'm I'm gonna be I'm gonna be your star
เอาพันห้าไปใช้ดิ พันห้ากับสเปกเตอร์พันห้าดีกว่ามันยิงแรงกว่าเพื่อน ไอ้เอิร์ธ
ไม่เอากูไม่ชอบ
Player standing.
ก็ตายไปสิบเจ็ดตัวจุกๆว้าว
Attackers win.
ตอนแรกของขนาดก็ชนะเลย
ปรบมือเกมนี้ฮะก็จบไปแล้วฮะกับเกมเอ่อ VALORANT นะฮะก็คือเป็นการที่เล่นครั้งแรกแล้วแต่ละเพื่อนก็สอนแล้วกูก็มากดอะไรไม่รู้มั่วไปหมด แบบฮามากแบบเป็นการเล่นเกมที่คอแตกที่สุดในชีวิตแล้วอะไม่ใช่กูนะเพื่อนเพื่อนคอแตกเว้ยเพื่อนตะโกนด่าแล้วตะโกนบอกแล้ว โอ้